สวัสดีครับ ในเช้าวันที่ 21 ตุลาคม 2566 กับผม ณัฐวัฒน์ นราเศรษฐพงศ์ผู้รับใช้คริสตจักรพันธกิจของพระเจ้าอุดรธานี ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้ารับชมรับฟังพระวจนะคำด้วยกันในเช้าวันนี้ ขออัญเชิญพระคำของพระเจ้าในพระธรรม สุภาษิตบทที่ 23 ข้อ 1 ถึงข้อ 3 พระคำได้กล่าวไว้ว่า เมื่อเจ้านั่งลงรับประทานกับผู้ครอบครองบ้านเมือง จงสังเกตให้ดี ว่าอะไรอยู่ข้างหน้าเจ้า ถ้าเจ้าเป็นคนตะกละ เจ้าจง จ่อมีดไว้ที่คอของเจ้า อย่าปรารถนาของโอชะของท่าน เพราะมันเป็นอาหารที่หลอกลวง เอเมนครับ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระวจนะคำของพระเจ้า ที่พระเจ้ามาย้ำเตือนในความซื่อสัตย์ในความจงรักภักดีต่อพระเจ้า และก็การยำเกรงพระเจ้า การให้เกียรติถวายเกียรติแด่พระเจ้า หรือไม่หลงมัวเมากับสิ่งที่มา ยั่วยวนหรือว่ายุให้ ทำไม่สิ่งไม่ดี หรือว่า ติดสินบนกินสินบน หรือว่า ในการที่จะทำการงานที่พระเจ้าไม่ทอพระทัย วันนี้เราจะมาอธิษฐานชำระจิตใจของเราให้สะอาดบริสุทธิ์ อย่าให้มีมลทินเข้ามาในชีวิตของเรา อย่าให้มีความไม่ดีเข้ามาในชีวิตของเรา ให้สะอาดบริสุทธิ์โดยการนำโดยของพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้านะครับ สาธุการพระบิดาเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด วันนี้ข้าพระองค์ทั้งหลาย อธิษฐานพึ่งพาพระเจ้า ให้พระองค์ทรงชำระเราชำระความผิดบาปของเรา สิ่งไหนที่เป็นมลทิน สิ่งไหนที่เป็นความผิดบาป ไม่ว่าจะเป็นโรคภัยไข้เจ็บที่มายังชีวิต หรือว่าการงานที่ยังไม่มั่นคง หรือว่าการ งานรับใช้งานพันธกิจทุกอย่างของพระองค์เจ้า วันนี้เราจะมาร้องทูลกับพระเจ้า เราจะบอกกับพระเจ้าว่าพระองค์ข้าพระองค์ไม่สามารถที่จะทำเองได้ ขอพระองค์ทรงชำระล้างข้าพระองค์ด้วยพระโลหิตของพระองค์ ไม่ว่าคนจะเป็นโรคภัยไข้เจ็บโรคอัมพฤกษ์อัมพาตขอให้ ฤทธิเดชที่มาจากพระเจ้าไปทำการอัศจรรย์ไขข้อกระดูกทุกอย่างเส้นเอ็นทุกอย่าง พระโลหิตของพระองค์ชำระล้างแล้วโอพระองค์เจ้าออกไปโดยฤทธิเดชที่มาจากพระเจ้า ขอการอัศจรรย์ที่เกิดขึ้น ขอพึ่งพาพระองค์ แล้วก็ขออวยพระพรพี่น้องทุกคนที่ได้ยินได้ฟังพระวจนะคำของพระเจ้าที่จะ แปลกประหลาดใจแล้วก็ขอการอวยพระพรในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนครับขอพระ